ลุยเลยครับผม มันให้พี่เข้มไปเลนบนว่ะ จะเข้าเหรอ ถอยดีไหมเพื่อน ถอยถอย <laughs> เซราโอล่าตายไปตัวหนึ่ง คือเราก็ค่อนข้างจะกดเลนมันเหมือนกันนะเนี่ย ไม่ระวัง ไม่ระวัง เจ้าเต่าน้อย ตุยเย่ไปเลย อ้าว พังเลยแป้นนี้ ไปข้างล่างจ้า ไปรวมตัวข้างล่าง เอาข้างล่างดีกว่า เลนบนปล่อยมัน ว้าย เกตเตอร์เฮีย เกตเตอร์เฮียเลย ทำไมมันไปรวมบนกันน่ะ อย่างนี้พี่เข้มก็ไม่กล้าเข้าอะเนี่ย โอ้ บนได้ว่ะบนได้งั้นเราก็หยอดล่างไปเรื่อยๆแล้วกัน เฮ้ยมันมา ทีมใครได้วะ ทีมเราได้ป่ะ เออเราได้เกาะนี่ เฮ้ยระวัง เราค่อนข้างจะกดเลนมันเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> กดมันได้แล้วเอาให้ยับ อย่าให้มันเฟิร์น เฮ้ยมันอันติ มันอันติ เฮ้ย เฮ้ย <laughs> อย่าทำอีก กลับบ้านก่อน คัมแบ็กมา อุ้ยตายเลยอะ โอ้โห เราทีมเราก็ไม่เบาเนี่ย อุ้ยข้างล่างมันแอบหยอด มันแอบหยอด เดี๋ยวเราต้องไปล่างละแบบนี้ ทีมเราได้เกาะทั้งทีมลุยไปเลย เพื่อนๆวันนี้ช anel ของเราคอมเมนต์ไม่ได้เหรอ เฮ้ยทำไมมัน วายมันมาด้วยกัน เดี๋ยว หนีก่อนนะ หนีแล้วเดี๋ยวซี เดี๋ยวม้วยไม่ได้เลยแบบนี้ อะไรเนี่ยแอบมาหยอดอีกแล้ว ไอ้นี่อึดมากอะ เข้าได้ละมั้งถ้าอย่างเงี้ย เราป่ามันไปได้2ตัวแล้วอะ เดี๋ยวขอดูตรงทุ่งหญ้าก่อน โอเคเรียบร้อยแป้นมันช็อตแล้วหยอดได้เลย แป้นมันช็อตแล้วไปดัน เอา ดันเลย กลับไปหยอดอีกนิดนึงดีกว่าหมั่นไส้หมั่นเคี้ยว17 11แต้ม ก็เอา กลับไปการบ้าน ใครมา แกงก้ามา โอ้ยเดี๋ยวมันอึดอ่ะ ทำไมมันอึดวะ ดุอ่ะเนี่ย เหลืออีก8วิ7วิ 3 2หยอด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  ไม่ทันโอ้โห เพื่อนๆมาลุ้นกันว่าคราวนี้พี่เข้มจะชนะหรือเปล่า โอ้ชนะได้มงกุฎทูตอีกแล้ว เย้ดีใจจังเลย โอ้ฝั่งนู้นสไนเก่ง นะสไนคนที่ได้มงกุฎสีฟ้า มันคิวไปตั้ง8แน่นอนว่ามันคิวพี่เข้มไปมากกว่า2ครั้งแน่นอน โอ้แล้วก็2ตัวแท้งอะถ้ามันมาด้วยกันอะโหดนะ คาแม็กกับยาดอนใช่ไหม แกงก้ามันก็ skill มันแรงมากอะ ที่แรกพี่เข้มคิดว่ามันจะฆ่ามันได้แต่ปรากฏว่ามันอึดกว่าที่คิด ฝ่ายนู้นก็เก่งนะ แต่ฝ่ายเราเก่งกว่า